งานของ Data Engineer เนี่ยก็คือทำให้ Data เนี่ยพร้อมใช้สำหรับทุกๆ unit ภายในธนาคารครับ ธนาคารมี Data ขนาดใหญ่เนาะผมมีโอกาสในการไป explore เทคโนโลยีที่ต่างประเทศเขาใช้กัน เพื่อนำมาปรับใช้ภายในธนาคารครับ ผมมีโอกาสได้ทำงาน cross function กับทีมอื่นๆ แล้วก็ทีมอื่นๆนะให้ความร่วมมือในการทำงานดีมาก Achievement อย่างหนึ่งก็คือพอเวลาเราเจอ insight อะไรในธุรกิจของธนาคารนะครับ เมื่อเราเห็น Product มีไอเดียของเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้น เราก็รู้สึกภูมิใจครับ เพื่อนๆให้ความร่วมมือแล้วก็ให้การช่วยเหลือในการทำงานดีมากครับ แม้ว่างานจะหนักแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอยู่คนเดียว การทำงานปัจจุบันเป็นแบบไฮบริดครับ ก็มีทั้งทำงานที่บ้านแล้วก็มาทำงานที่ออฟฟิศก็ทำให้มีเวลาในการจัดการชีวิตส่วนตัวได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้น
KasikornThai บริการทุกระดับประทับใจ